คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กหรือเยาวชน อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดอย่าเขี่ยยาในการรับชม ขอบคุณครับ
เอาก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ผมจะเล่นสล็อต อ่าลุงแปะแมวอะไรแปะแมวเนี่ยแหละอ่ะ โอ้ เราโหลดเกมไปก่อน โอ้โหโอ้เกมเสียงเสียง ช่างมัน วันนี้ผมจะอ่ะอันนี้เรามาเพิ่ม bet กันหน่อยโอเค bet สิบแล้วเราจะ auto ไหม แต่ยังก่อนเรากดเลยอย่างนี้แหละกดกด แหมน่าเสียดายนะฮะแต่ก็ยัง มันยังไม่ได้เราต้องไปต่อเรื่อยๆฮะ ผมจะเล่นสไตล์การเล่นของผมคือการจะ bet ไปเรื่อยๆเลยฮะ bet สิบแล้วก็อ๋อแล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยฮะว่าได้หรือเปล่า ดูจากข้างบนสิกำลังขึ้นเลย มายังกดไปต่อ แหม่นิดๆหน่อยๆถุงผ้าไปอ้าว อู้สุดยอดเลยโอเคละ อืมไปต่อไปต่อ อืม ของดี แม่เบ็ดสิบไปเรื่อยๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ได้ไม่เสียไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรโอ้สุดยอดเลย กำไรมาห้าบาทไม่เป็นไรต่อไปเรื่อยๆผมเบ็ดไปเรื่อยๆแม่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 โอ้ยนิดเดียวแท้ อืมไปต่อไปต่อ อย่าท้ออย่าท้อไปต่อไปต่อแม่โอ้ ไม่เยอะไม่ไม่เยอะไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ก็พอโอ้นิดนิดหน่อยหน่อยหยกทองคำโอ้ในทอง เหรียญทองอเจ้า แม่เหรียญทองอเจ้าสี่เหรียญนี่ได้ก็ดีเหมือนกัน อีกแค่นิดเดียวแท้ๆโอ้อีกนิดเดียวมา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 โอ้ยอาแปะช่วยด้วยโอ้ อะอะไรไม่มีอะไรเลยเออ นิดหน่อยนะแปะช่วยหน่อยช่วยหน่อยอู้เฮ้ยเฮ้ยนิดนึงอะไรอะไรอย่าโอ้ไม่มีอะไรเสียใจโอ้ได้นิดนิดหน่อยก็โอเค โอ้ยกำไร อู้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  โหของดีแท้ๆ ของดีเมือง สุพรรณโอ้โหเอาอะไรฮะเนี่ย ไม่ได้อะไรก็เสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรต่อต่อ อู้ นิดนิดหน่อยหน่อยโอเค ไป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 วันนี้ วันนี้ตั้งเป้ากำไรสักนิดหน่อยหน่อยก็พอละ bet สิบไป bet ไป โอ้ยอู้ กำไรเลยจะมาเจ็ดสิบหกแล้วไปต่อ ทีนี้ยังไงอะฮะโอ้ไปไป เฮ้ยอะไรยังนิดนิดโอ้ ลุ้นฟรีลุ้นฟรี ไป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  เออไปต่อต่อต่อ อืม อ๋อวันนี้เออผมเลยแนะนำผมชื่อ เบนนะฮะโอเคฮะโอ้ไหนมัน ไป อู้อังเปาอังเปาอาอังเปาอาสีอา อู้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ของขวัญวันปีใหม่อยากให้อะโอ้อะไรอะไรอะไรดูอืม เสียเสียดายที่ไหนแท้ ไปไปต่อต่อต่ออย่ายอมแพ้ อุ้ยอะไรเนี่ยอะไร มาไหมติดไหมโอ้เสียใจฟรีเสียดาย เสียดายจริงๆแม่ไปต่อเรื่อยๆอย่าท้ออย่าท้อคนเรามีชีวิตต้องเดินหน้าอย่าท้อไปฮะอย่าท้อเลยครับอย่าเดินกลับหลังไปต่อ อืม ใช้ได้อู้ เชื่อเลย อ่าอู้อะไรอ่ะอู้โบนัสอ๋อเอาอะไรขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นโอ้โหร้อยเจ็ด จุดสองโอ้โหไป ของดีได้สี่จุดแปดโอ้โห ก็ไม่ก็ไม่ถือว่าเสียท่า ไป อ่าฮะตอนนี้อืมอาแปะหวัดดี ไม้แบบก็ได้นะอาแปะอยากผมอยากทำรู้จักกับปะอาแปะสักหน่อยไปไปต่อต่อต่ออู้ทอง อืมแต่ไม่ได้อะไร ลงมาสวยอ่าอ่านิดนึงนิดนึงผมสัมผัสได้ว่าใกล้ๆละ อ่าเบ็ดไปเบ็ดไปอย่าย่อท้อ โอ้โหอาแปะมาบ่อยในช่วงนี้ อู้ อู้อ่าไป แม่เฮ้ยอืมอาแปะสองตัว อาแปะสองคนเอออย่าต้องเราต้องพูดกับแปะดีๆอาแปะมาเธอแปะมาเฮ้ยอะไรนิดนึงแมวแมวแมวติดแมวติดโอ้โบแมวติดแล้วทุกคนโอ้โหแมวติดแล้วโบนัสมาแล้วฮะทีนี้ยังไงดีฮะโอ้โหแปะมาเรามาเล่นกันหน่อย อ่าหวัดดีอ่ะหวัดดีอาตีหวัดดีอาตี อาแปะจะมาให้ของขวัญนะอ้าวหวัดดีอาแปะงั้นผมขอกดเลยแล้วกันนะไป อุ้ยอะไรเนี่ยได้มาได้มาอะไร ได้มาได้มาขึ้นไปอีกขึ้นไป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 อืมแปดสิบหกบาทโอ้โหไปต่อไป ไปโอ้ขึ้นไปขึ้นไปวันนี้จะวันนี้โบนัสแล้วได้โบนัสมาก็ถือว่าดีแล้วทีนี้ไปต่อต่อต่อ จะขึ้นถึงเท่าไหร่กันเชียวโอ้ตอนนี้ตอนนี้ได้ร้อยห้าสิบแล้วไปต่อเลยไปไปขึ้นไปอย่าอย่าอาแปะอาแปะอย่าขี้งกอาแปะให้ให้ลูกหลานหน่อยแปะโอ้ขึ้นไปแปะแปะแปะ อู้แปะโอ้ ขอบคุณสำหรับอั่งเปานะแปะโอ้ไปต่ออ่าไม่เป็นไรหลานรัก ไม่เป็นไรเลยอาติอืม นิดหน่อยหน่อยก็เอาผมขอละ ว้าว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  เอาไปอุ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปวันนี้จะมีไก่แตกไหมนะ ไปไก่ทองไก่ทองไปลุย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  อ่าอ่าอ่าดูดูแม่โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ my god โหแปะโอ้โหแปะนี่ ใจดีจริงๆเลยนะไปไปไป วันนี้โหงบพันหนึ่งนี่ได้มาละกำไรมาเท่าไหร่กันเชียว ทุนนี่พันหนึ่งไปโอ้โห ได้สักสองพันก็ดีเหมือนกันนะโหผมโบนัสในผมพอแล้วนะเอาจริงๆถ้าได้โบนัสผมจบแล้วผมพอแล้วโอ้ข้อสุดท้ายเราได้อะไรข้อสุดท้ายได้โอ้ได้ไป ได้ไก่ได้ทองสองเหรียญอือหือ หูยเบ็ดเสร็จร้อยเจ็ดร้อยสิบเลย หูอาแปะใจดีจริงๆคนจริงนะมันต้องต่อเอาจริงๆนะนี่เรามันต้องต่อกำไรกำไรกันหน่อย คนเราวันนี้ดวงมือขึ้นแล้วโอ้จริงๆผมควรพอนะแต่ เพื่อคุณผู้ชมครับผมคลิปแรกทั้งทีเราต้องเอาที่สุดสิไปไปไป แม่ ขอพันแปดก็พอวันพันแปดพันแปดมันได้ไหมนะ ลุยขอละนะขอละขอละโอ้ดูเหรียญนี้นะฮะเหรียญเป็นไง โอเคทีนี้เราก็จะเพิ่ม อ่ายังไงดีอะอ่า จะกดเลยดีไหมอ่ะกดสตาร์ แต่จริงๆผมอยากนะผมอยากจะลองอ่ะไหนใกล้ไหนละสิบตาเลยอ่ะ auto สิบครั้งเลยไป อ๋อไปไป อืมโอ้เหรียญ auto สิบครั้งผมลงชะตาสิบครั้งสุดท้ายเจ็ดครั้งสุดท้ายไปอ๋อเหรียญ เหรียญทองเหรียญทอง อยากได้โบนัสสตาร์นะแปะอัพแมวมาหน่อยแปะอู้ รวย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 เฮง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  เฮงจ้าเฮงจ้า โอ้ไปต่อฮะอืมเดี๋ยวนี้แล้ว ใครจะไปรู้แล้ว ว่าเอาจริงๆผมหวังอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยตัวอีกครั้งหนึ่งอีกนิดแม่ โอ้เสียดายถ้าได้ครั้งนี้สองโบนัสเลยนะ น่าเสียดายจริงๆอะเอาละไงทีนี้ รู้สึก แต่คนจริงนะมันต้องสัก สักหน่อยดีกว่า อืม ตะกี้อุตส่าห์ได้กำไรตั้งเจ็ดไอ้ตั้งเจ็ดร้อยเสียไปตั้งร้อยกว่าบาทเดี๋ยวไม่ตั้งร้อยสิบร้อยกว่าโอ้ขึ้นไปสักหน่อย พันเจ็ด ผมว่าเราควรพอไหม ผมพอไหม ได้อันนี้เราพอก่อนไหมหรือว่าเราจะแบบ อย่าอย่าเพิ่งหยุด อืมมันเริ่มไม่ได้แล้วนะมันเริ่มแบบแปลกๆนะอาแปะเริ่มไม่ให้แล้วเฮ้ย ผมว่าผมว่าอ่ายังไง แม่ ได้แต่มันได้ไม่เยอะโอ้โห ผมผม ผมว่าเราพอแค่นี้ไหม โอเคฮะ ก็ขอสวัสดี งั้นเราก็ผมขอลาเพียงเพียงเท่านี้นะครับผม โอ้ขอบคุณนะผมที่มาติดตามกับผมตอนนี้ผมก็ อยู่เว็บนี้ อ่าผมก็อยู่เว็บไอ ไอชื่อเว็บเราก็ลืมแล้วไอช่างมันเราไม่สนใจครับผมลาก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันคราวหน้าครับ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย